พา พาเดินชมตลาดสดภูเขียวจ้ะพี่น้อง นี่ไส้กรอกลูกชิ้น ไส้กรอกหมูห่อละห้าจ้ะเนี่ย อันนี้หม่ำหม่ำหมู อันละห้าสิบ หม่ำหมูหม่ำเนื้อ อันนี้ไก่จ้ะ ไก่ อันนี้ส้มหมู ห่อละสิบบาทจ้ะ เพิ่นขายราคาส่ง สิบสองห่อร้อย ก็จะเป็น ขนมโคกจ้ะซื้อมาซื้อเราประจำ เราเฮ็ดแซ่บจ้ะพี่น้อง ขนมโคกในตลาดสดภูเขียวนะจ๊ะตลาดสด นี่ก็จะเป็นขนม ก้อนละยี่สิบบาท กล้วยหอม ทางนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้จ้ะถุงละห้าบาทปลาต้องโกตัวละบาท บาทเดียวบาทเดียว นี่ก็เป็นขนม เคี้ยวเล่นผลไม้ ชมพู่ ส้ม ทอง จ้ะพี่น้องอันนี้เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศโลละยี่สิบห้าโลละยี่สิบห้าบาท มะนาว นี่ก็จะเป็นผักสดจ้ะ ผักสด อันนี้ตลาดสดภูเขียวเลยจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศแครอท พายางสมตลาดสดภูเขียวจ้ะ อันนี้ข้าวคั่วพริกป่น มีหลายราคาจ้ะ ถุงละสิบยี่สิบถุงละห้าสิบถุงละร้อยพริกแห้ง พริกแห้งถุงละห้าสิบได้หลายป่ะจ๊ะ ถุงละห้าสิบบาท พันค่ะ ปลาร้าน้ำปลาร้าเป็นพริกแกง แกงส้มมีทุก มีทุก มีทุกอย่างค่ะแกงไตปลาแกงส้มแกงเผ็ดใต้เขียวหวานพะแนง เผ็ดละเอียด อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้า กระเทียมพริกไทย อันนี้ปลาร้าแซ่บจ้ะพี่น้อง กิโลละสามสิบสามห้ายี่ห้า ปลากระดีปลาร้าเป็นตัว อันนี้ร้านเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูสด ทางนี้ก็จะเป็นร้านขายปลาจ้ะพี่น้อง ขายปลานิล ปลานิลปลาดุก อันนี้ก็จะเป็นปลาแห้ง ปลาหมึก ปลา
หาหมอก็ปวดขาแล้วว่าตกอูยังว่า
ปลาทูหอม
สองมือนี่บ่ไหวแล้ว หลังไหน
ตกอูแล้วปวดขาเนาะ
หลาย
<coughs> มีหมากมีพลูค่ะ นี่จะเป็นน้ำปลาร้า มีพริกแกง ข้าวคั่วหัวหอม มะพร้าวสด นี่จากตลาดสดภูเขียว มะพร้าว นี่เป็นไข่เป็ดจ้ะพี่น้อง ถุงละห้าสิบบาท สิบฟองห้าสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นหมี่กรอบค่ะ ถุงละยี่สิบบาท หมี่กรอบ เป็นปลาร้าสับค่ะ ปลาร้าสับข้าวจี่ทรงเครื่อง ก้อนละสิบบาท
วันนี้มันเบิดแล้วได้มากิน
นี่ก็จะเป็นผักสดจ้ะ ผักสดปลาทู ตลาดสดภูเขียว นี่เป็นทางออกจ้ะพี่น้อง น้ำยะนาง นี่เป็นทางออก นี่ก็จะเป็นกุ้ง กุ้งสดปลาหมึกสดค่ะ